มาครับ ลองเสือกรอบนะครับ เสือกรอบ เอาตับเสือจักหน่อย จุลงไปนี้ครับพี่น้อง อันนี้เสือกรอบครับเนี่ย ไม่ต้องพันครับ เอาตับเสือเลย มาครับ นี่ครับ นี่ เอาเสือลงให้ไปนำ เสือกรอบ ซดลงไป ผ้าขี้ริ้วใส่นำ แจ่วเผ็ดๆ ครับ ขมๆ อันนี้เป็นดีแท้ครับ เพียแท้นะครับ ครับพี่น้อง คุยเข้าไปเลย ตับมีหลายปลาเริ่มนี่ มา เสือกรอบเข้าไปอีกครับ หม่องแซ่บมัน หน้าเอิกมันก็ฮ้องมะพร้าว คนก็ฮ้องเสือ เสือ ยำง่ายครับตัวนี้ ขอโทษขออภัยคนกินดิบ ครับ เสือกรอบ คุยเข้าไปเลย สุดยอดครับ มา เสือกรอบกับเนื้อบัดนี้ จุ่มเข้าไปครับ มุดตมไปเลย คะน้าครับ เสือกรอบ